Three, two, one, bang.
พ่อนาคตูดโตตามตัว ห้า นิ้ว ท่อยาว หก ฟุต ชนเครื่องยนต์เบนซินขนาด แปดจุดเก้า แรงสตาร์ทกุญแจ เครื่องเกียร์ดีมีใบรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม มา test สูบน้ำครับว่าจะแรงแค่ไหน สตาร์ทเลยครับ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ได้ทั้งช่องเพจ YouTube TikTok และ ไลน์ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์